พี่น้องกินข้าวนี่แล้วนะ มะม่วง
ปวดขาหัวหน้า
มะม่วงมันเปรี้ยวแห้งว่าที่มะม่วง
จ้า
โอ้ยโอ้ได้ได้จักลูกเหรอยาย
ก็ได้ ห้าลูก
หาลูกหาลูก
ลูก หก ลูกหกเนี่ยค่าอยู่นี่
โอ้มันยาวอยู่ยาวแล้วก็อ่างโอเคอยู่เนาะ
ครับ
ครับจักปีละบุนี่ พ้อกันอีกแล้วครับใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่น พาพี่พาน้องหาออกเลาะล่ะครับ เลาะทายควายคอกบ้านๆนะครับ เพื่อเป็นการรณรงค์ส่งเสริมให้พี่น้องหันมาเลี้ยงควายหลายขึ้นเนาะครับเนาะ นอกจากจะสร้างฐานะความเป็นอยู่ที่ดีแล้ว ก็ถือว่าซอยการอนุรักษ์การเลี้ยงควายครับให้ลูกหลานผู้เกิดมาในรุ่น ได้เห็นนะพี่น้อง พี่น้องที่เข้ามาใหม่ก็ ฝากกดติดตามในเด้อครับ รวมไปถึงกดสั่นกระดิ่งไว้นำครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้อง คลิปนี้มื้อนี้ สิพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นเลี้ยงควายกินข้าวซุ่มกันนะพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บแนวใด พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งเอาบรรยากาศนำกันเนาะครับเนาะ ครับนี่บอกครับเขาใช่แล้วครับเขา
เย้
โอ้
ทอดปลา
โอ้เบิ่งพี่น้องมันกินข้าวบ่เนี่ยพ่อใหญ่แหลมจะอีอันพ่อใหญ่รอดจะอิ่มแล้วบ่
ยิ้มแล้วครับ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วผมก็อิ่มแล้ว
โอ้อ๋อพ่อใหญ่กอมก็อิ่มแล้ว นี่บอกครับเขา
ยังจะสองอันเลยนี่แหละ
ครับโอ
ทอด้ปลา
มีปลา ยังอีกบ่เนี่ย
อันนี้มกค่ะอันเห็ดใส่ไข่
มะฮุ่ง
หมกใจไข่
หมกเผ็ดใส่ไข่
จ้า
อันนี้ก็ปลาแห้ง
อันนี้เนื้อหมู
โอ้เนื้อหมูทอด
จ้า
โอ้มีบักฮุ่งความ
มะฮุ่งสุกพร้อม
จ้า
โอ้เขาท่าเขาท่าอุ้ยได้บรรยากาศคักเนาะ
อันนี้มักส้ม
ยังน้อยเลี้ยงควายเลย
เออเนอะเด็กหน่อยเลี้ยงควายเนาะ
ครับผม
โอ้ยเขาท่าเขาท่า
ยังกินเด็กน้อยเลี้ยงควายนะหัวหน้าเอ้ย
เสียบเสียบเสียบบ่เสียบบ่
แซ่บจ้า
โอ้ได้บรรยากาศคักอีหลีเนาะนี่มีโฮมพร้อมแล้วทางนี้เนาะ มีโฮมมีหนองน้ำเวลาน้ำขึ้นมันขึ้นมาจังไดล่ะครับบัดนี้
ขึ้นมาฮอดพี่แล้ว
บ่
ท่วมเบิดได้น้ำมันหัวหน้า
น้ำเฮานี่ก็ท่วมเบิดเลยบ่ครับเนี่ย
ท่วมเบิดแล้วครับ
ห้องท่วมหมดเลยแถวนี้แถวในน้ำ
โอ้ แต่ละมื้อแต่เว้นเฮาก็อยู่จังซี่แหละติ
ครับผม
บ่ได้ตึกแหบ่มีแต่ซื้อมากินบ่
ซื้อมากิน
บ่ได้
บ่เป็น
บ่ได้ตึกจักเที่ย
ครับผม
โอ้
บ่ได้ดอกหัวหน้าตึกก็ได้
ค่ะ
บ่มีปราบนะ
บ่
บ่มีปราบ
ก็เจ้าดักเอาบ่หรือเว้นก็เจ้ามีมาตึกแล้วบ่ครับเดี๋ยวนี้เห็นแนวอันหอยนั่งยืนนั่ง
แล้วจะมาตึกแล้วครับ
ก็เจ้ามาอยู่
ก็เจ้าแบบมาลงมาลงหลายๆจังซี่
เจ้าลง ลงแล้วครับ
ลงแล้วก็เก็บเงิน
เก็บ
ครับผม
จ้ะ
เงิน
บ่อ๋อครับครับ
เก็บเงินบางอย่างเด้
ครับ
วันละสี่สิบบาท
บ้านก็เอาเงินเข้าหมู่บ้าน
จ้า
นี่เขาหมู่บ้าน
อืม น้ำเนี่ยก็เอามาเองตัวนี้
ครับ
น้ำนี่ของพ่อใหญ่ของพ่อใหญ่ก้อมนี่
ของพ่อเหรอเอามาเอามาเองเนี่ย นี่
อืมเอามา คนละบักถังสองถังเลยบ่
ซองซองติ๊กเนี่ยสั้นก็บอกคุ้ม
โอ้ถ้า ถ้าถ้าบ่ซั่นบ่อิ่มบ่คุ้ม
บ่คุ้มบ่
บ่คุ้ม <laughs> เอ้ยบ่ฮอดยามแลงค่ำก่อนเนาะ
บ่ฮอดยามมื้อแรงหรอก ครับผม
ไปพ่อใหญ่หลอดพายางเบิ่งควายพ่อใหญ่หลอดก่อนใกล้ได้บ่ของเจ้า ของพ่อใหญ่ก้อมเอาของเราไว้แล้ว ของเจ้าไปไปไปพายางไกลๆนี่ไปมื้อนี้บ่ต้องใส่ไม้หรอก
เรื่องครับผม ครับ
เออใกล้ๆกันนี่เด้อ
ครับครับ
ถ้าบ่ไกลกันพี่น้องก็สิบ่ได้ยินคือ โอ้เกือบไม่หาหัว มาจับก่อนก็ได้เอาจับก่อนผมจะไปถ่ายเอาใกล้ๆ กินให้อิ่มเด้อยายแหลม จะได้แข็งแรงย่างน้ำกลนคุ้ยท่าน คุ้ยพญายรอดของของตัวรอดจักโตก็คือมื้อนั้นคือถาม
เก้าครับ
เก้าดิ
ครับเก้า
แม่ใหญ่จักโตครับแม่ใหญ่
ไม่ใช่ สามตู้
แม่ใหญ่นี่สามตัว
ครับ
โอ้อันนี้มายืนโม่โดดเลยครับ
โอ้ยโมเมนต์หาหกปีแล้วครับ
อืมห้าหกปีได้ห้าหกลูกแล้วแต่สันเนาะ
ครับ
ครับปล่อยบ่ละตัวนี้เจ้า
มันเอาปล่อยงานนะ
อ๋อเลี้ยงไว้ก่อน
ครับเลี้ยงไว้ก่อน
โอ้ตัวใหญ่เด้นี่เนาะใหญ่สูงประมาณร้อยสามห้าเนาะ
สามสิบมื้อนั้นวัดละครับ
ฮะ โอ้ที่วัดมื้อนั้นเนาะ
ครับ
ไม่บ่มีพี่น้องมื้อนั้น ไม่ไม่บ่เข้าเสียงมื้อนี้บ่ใส่ไม้เอากันจังซี่แหละเนาะ
ครับผม
ดังแน่บ่ดังแน่ก็ว่าตามนี้เนาะ
ครับครับ
ตอนนั้นซื้อซื้อมาเท่าใดก็คือตอนซื้อซื้อมาเลี้ยง
เตือน
แม่นี่
อันนี้เป็นของเงินผู้เพิ่นมาเลี้ยงมันนั่นเด้ ของเมียเพิ่นของเมีย
บ่ โอ้ก็เลยบ่ฮู้
ครับ
โอ้ไปย่างจังหน่อยของพ่อใหญ่รอดนี่เราสิมีสถานที่เลี้ยงพี่น้องเราบ่ฮู้ว่าขายเท่าใดเราก็บ่ฮู้ แม่นบ่พ่อใหญ่รอด
ครับ
ถามเมียเราว่าขายไปเท่าใดสี่ตัวบ่ปีนี้ฮึ
ที่ครับ
เป็นเงินแสนกว่า พี่น้อง
ไก่ก็บ่ได้บัดหัวหน้า
ครับบ่เป็นหยังเอาจังซี่ละ ก็ถือว่าโอเคอยู่นี่เนาะ ช่วงร้อยสามสิบ
ครับ
อ่างใหญ่ บางคนก็จะเลี้ยงตัวเท่าใดอันเม็ดเศร้าสิเม็ดเศร้าหางสิ
เม็ด
จังได๋ก็ร้อยสามสิบขึ้นใช่เนาะแม่นบ่
ครับเม็ดเม็ดร้อยสามสิบเมื่อกันเมื่อกันจันแม่นั่นเมื่อนั้นกับแม่นี่
ครับ ครับ ครับ
แม่นี่สามแม่เมื่อนั้นครับ
ไอ้ แม่นั่นมันของพ่อใหญ่ก่อนมาพูน
ของผมครับ
โอ้ก็ของเจ้าอีกไปไปไกลๆไป
ครับ
แม่นั่นก็ใหญ่คักแต่ฮึ เนาะ
ร้อยสามสิบกันแม่นั่นก็ได้ครับ
บ่
ครับ
โอ้ มันอ่างใหญ่ร้อยผมเบิ่งสายตาเป็นร้อยร้อยสี่สิบพุ่นแล้วนะ แต่ร้อยสามสิบว่าติ
ครับ
บ่ได้เอาไม้วัดลงมาเว้ยจับไก่ได้บ่เจ้าพ่อใหญ่รอด จับเบิ่ง มันมีทองบ่คืออ่างล่างจังซี่เนาะ บักม่วงสมบ่บักม่วง <laughs> มึงไปบักม่วงงอนเสียบักม่วงมาฝากให้เจ้าพี่น้องเลย โอ้มันยาวอยู่ยาวแล้วก็อ้างโอเคอยู่เนาะ
ครับ
ครับจักปีแล้วบุนี่เนาะครับเนาะ
แม่ลูก
บ่ฮู้คือกัน
ครับ
อ๋อ
มันเป็นแม่ลูกมันเป็น
ครับครับไปย่างเขาห่มห้องฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ยกล้วยก็กำลังกินหญ้ากิน
หญ้าคือแต่หญ้ามุ้ยเนาะครับ
เออมันแห้งเนาะฝนตกอีกจักหน่อยไข่เนาะ
ครับ ครับ
ครับครับโอ้
ใช่อยู่เด้ทั้งบ้านหัวหน้ายังมีหญ้ากิน
มันเป็นถ้ำแต่ว่าทั้งทั้งสัววิสัยเพิ่นเป็นถ้ำ
ทั้งนี้มัน
ก็เป็นทางจังซี่ล่ะแต่ว่ามันหญ้ามีหลายกว่านี้อยู่ก็จะเฮ็ดหน้าปัง
อืม
โอ้อันนี้มันหมองนอนเว้นกันเลยตัวนี้เนาะ ขอท่าขอท่า
ห้องนอนกัน
มีปีโบราณลานเนาะ
ครับ ปีไปปีมันนอนไปนอนมันมีแต่มีแต่พี่น้องมาเลี้ยงน้ำกัน
ครับ
บ้านเฮานี่บ้านนั่นบ้านพูนผลบ่ฮึ
งานพุ่นผลครับ
บ้านพูนผลตำบลวังบ่ฮึครับ
วังชมพู
ชมพู
โอ้ อำเภอพรเจริญเนาะ
ครับ
อุ้ยยายข่อยก็เป็นตาแซ่บอย่างนี้
อย่า
เมื่อเบิ่งพี่น้องกินข้าวนี่แล้วนะ มะม่วง
ปวดขาหัวหน้า
มะม่วงมันเปรี้ยวแห้งว่าที่มะม่วง
จ้ะ
โอ้ย ไอ้พยากรรม
หัวหน้า
ว้าย
เฮ้ย
โอ้ยบุ้ยสมุนเพิ่นบ่หนึ่งสองสามสี่ของพญารอดจักตัวนี่เจ้า
ของผมไม่ได้มาตัวครับ
มีแต่ของพยากรรมบ่หรือของ
ครับของก้อมก็ของไม่ของ
อ๋อของยายเรา
ของผมไม่ได้มาตัว
โอ้กาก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  วันนี้มารอเบิ่งพี่น้องมาเลี้ยงควายกินข้าวเที่ยงพอดีเนาะ
ครับกินข้าวเที่ยง
มารอพี่น้องมันกินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย
มาพ่อเข้าเที่ยงได้มื้อนี้
ครับนี่แหละเขาเอิ้นว่าชีวิตของคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะครับเนาะ ใกล้ที่เริ่มยากกว่านี้จังหน่อยเนาะ
ครับ
ถ้าเจ้าเฮ็ดให้เฮ็ดหน้านี่ก็ยากเด้อเนาะยายแหลมเนาะ
น้อย
ไปใช้บ่ได้เด้อบ่เนาะของคอกไว้ของมันหน้าไผหน้า
ของไว้ของมันแล้วบัด
ไปหน้า
มันบัดนี้
หน้าให้หน้ามันแล้วบัดนี้
ไผหน้ามันเนี่ยมัน
โอ
บ่เห็นกันแล้วบัดนี้
้ ครับอาจจะไว้คอกว่าฮึเจ้าเกี้ยวหญ้าเอาบ่บ้านเฮานี่ ผู้ใดมีหน้าก็พอปล่อยอยู่นำมันป่าหยางป่าหยังไปเนาะ
จ้ะของจันกับมาเลาะนี่นะ
โอ้หน้าเจ้าอยู่นี่ใกล้ๆนี่เนาะ
จ้ะ
โอ้
บัดน้ำท่วมกับบ่มีแล้วบัด
ครับครับ จะไปเบิ่งของเงินยายแหลมอยู่ให้เรากินข้าวแล้วก่อนกล้วยเราเป็นอะไรเมื่อกี้เบิ่งของพี่หลอดครับ
ผู้ใดในของไม่ใช่แหลม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้เรากินข้าวแล้วก่อนค่อยไปเบิ่งของเราเบิ่งเงินกล้วยยายแหลมพี่น้องบ้านนี้ กล้วยเราก็ใหญ่คือกันพี่น้อง ฝูงนี่สี่ครอบครัวนี่เลี้ยงควายมีแต่ตัวใหญ่ๆเสื่องเลยอันยายแหลมมันควายเจ้าตัวนี้
อัน นั่น อีจอน
อีจอนบ่
จ้ะ
วงวงมันขางไหนเนาะยายเนาะ
จ้ะ
ผมรู้พี่น้องตัวใหญ่ใหญ่ของเราเอาคือมืดๆบานอีพอข่อยบ่ทั้งพี่ทั้งพี่
มาแต่นี่เลยจ้ะ
เออเบิ่งเปิดอ่ะเบิ่งอ่างยายงับมาทั้งพี่จังหน่อย ยกข้อมันคือให้พี่น้องคนเบิ่งเนี่ย
อย่ามาอย่ามาลูกอย่ามาเปิดเบรกจ้ะ
เออเอายายยายยายยกขึ้นเลยจับยกขึ้นให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งอ่างใหญ่บักใหญ่เลย
อ่ะ เออ
จักปีละยายตัวนี้ยาย
ว่าว่ามัน สี่ปีครับบอกสี่ปี
อายุเพิ่นนั่นบ่
เออสี่ปีห้าปีนี่นะมัน
โอ้ได้ได้จักลูกเหรอยาย
ก็ได้ ห้าลูก
หาลูก
ลูก หก
หาลูก
ลูกหกนี่ค่าอยู่นี่น้อยๆ
อ๋อลูกหกคลอดแล้วแมันบ่
จ้ะ
อุ้ยตายคือมือแต่พี่น้องข่อยเห็นบ่เนาะบัดนี้
มันอันนั้นเพราะว่า แม่ใหญ่มัน
แสดงว่ามาอยู่นำเฮาห้าปีหกปี
หกปี
แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็อยู่ทางอื่นมา
บ่แล้วอัน
อ๋อ
ควายคอกเนี่ยแม่มันฉันขายไป จงลูกมันไว้แบบนี้มัน
อ๋อ อ๋อที่ที่ปล่อยอยู่บ่ล่ะยายตัวนี้ยาย
<laughs> ว่าได้ว่าดอก
บ่ทันว่าจั่งใด
เด็กความย่างมา
เออแปะๆไปจับได้บ่
อันนี้ อันนั้นยันบ่จับบ่ให้จับดอกน้อยๆอันตัวแม่นั่น แม่นางนี่อยากแฮ
ที่มานี่ย่างย่างมานี่บ่ยาย
จ้า
โอ้มีแต่ตัวงามนอนยายเนาะ
อยากจ้อย
ครับครับครับ
ลูกน้อยเพิ่นจักอยู่ไสแม่นนอนขี้ตุ่ม
ครับอายุทั้งก้นมันน้องหรือลูกเพิ่นน่ะครับน่ะ
อันลูกอันนี้แหละนี่
โอ
ลูกชายเพิ่น้
ลูกชายเพิ่น
ลูกชายเพิ่นนี่แหละ
ครับตอนนี้มีท้องบ่ล่ะยาย
ว่ามันมีแล้วเดี๋ยวนี้
มีอยู่คือกันบ่
จ้ะ
อืมมีใช้อีกบ้านกล้วยยายไปพายางลอยจังหน่อย
ยังมีอยู่
จังหน่อย
โอ้เดนอนเนี่ยดิ
โอ้อันนี้ก็กล้วยน้อยยายแม่นบ่นี่
จ้า
ครับครับ
อันน้อยสองอันน่ะดินอนเนี่ยดิ
อืมปีนี้ขายได้จักตัวละยายปีนี้
ไอ้ก็ได้ขายสองตูนแล้ว
สองตัวเห็นเงินแสนยังสองตัวน่ะ
บ่หอดได้หัวหน้า
บ่
หอดแสน
ได้ได้ได้จักหมื่นน่ะ
ห้าหมื่นกว่าได้ปีนี้
ได้หา ปีนี้ได้ห้าหมื่นกว่า
จ้ะ
ปีที่แล้วได้จักตัวไปย่างกันคุณยาย
อัน
ปีที่แล้วได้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 หน่อยได้หลายเลยปีที่แล้ว
แล้วนี่ก็ขาย ตุกตัวนึงนึงจะได้ สามหมื่นกว่าปี้แล้วนี่ก็ได้
โอ บอกง่ายๆว่าแต่ละปีก็สามหมื่นห้าหมื่นไปหาแสนนี่แหละเนาะยายเนาะ
จ้ะ
เลี้ยงแต่ควายอย่างเดียวบ่ยายเฮ็ดอย่างอื่นบ่
จ้ะเดี๋ยวอันนั้นอยู่อันพ่ออยู่เฮือนเพิ่นก็กรีดยาง
อืมตายแล้วกรีดยาง
จ้ะ
ยายได้เลี้ยงควาย
จ้ะ
อันนี้บักเทิกบ่นี่เลี้ยงเลยนี่
ควายแม่ควายแม่ใหญ่ เล่นั่นเลย
โอ้ควายไม่ใช่เหลี่ยบ่ซื้อแล้ว
เออ
โอ้หนาดีเลยเนาะ
สองอันนี้สองตัวอันนี้ควายเพิ่น
โอ้ตัวที่ว่ามีสองตัวนั่นบ่
เออนี่ดิของเพิ่นของเรา
โอ้เพิ่นมีลูกไปแล้วยายตัวนี้
ว่ามันเพิ่นมีอันจักมีบ่มี ว่าใหญ่มันเพิ่นขาย
อืม เอาเพิ่นปล่อยออกก็เลยเหลือตัวนี้น้อยนี่
จ้ะ
โอ้ตัวนี้ก็งามของเราอยู่เด้นี่เนาะ ของยายแหล่ว่าติสิแล้ว
จ้ะ
อืมเพิ่นก็สิบ่ปล่อยออกทั้งสองตัวบ่
จักเพิ่นเด้
ต้องถามเพิ่นเอาแม่นบ่เอาพุ่นของพ่อตุกเอ้ยรู้ของของพ่อใหญ่ก้อมบ่พุ่น
ของพ่อใหญ่ก้อมแหละอันนั้น
เออไปยายเฮาย่างกลับเฮาอ๋อ
ของพ่อใหญ่ก้อม
ครับพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวพ่อใหญ่ก้อมยายแหลมตัวรอดอีกผู้หนึงชื่อหยังเอาเหรอ
แม่ใหญ่เละ
ไม่ใหญ่แหละ มาเบิ่งกล้วยเพิ่นพี่น้องกำลาพระจ่าไปก่อนคลิปนี้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ